อัปเดต 7 คีย์บอร์ดรุ่นใหม่ประจำเดือนตุลาคม เดือนนี้เหมือนเป็นการรวมตัวคีย์บอร์ดรุ่นสวยๆ ดีไซน์เก๋ๆ มาอยู่ในเดือนนี้โดยเฉพาะ ยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้เฟซมาอัปเดตให้ดูกัน อาจจะได้ feel คล้ายๆของ Fashion Week Victoria's Secret นิดหน่อย ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye อันดับที่ 7 SARU YOSEMITE KX-77 เราเปิดคลิปกันมาด้วยคีย์บอร์ดเคสอลูตัวแรกจากแบรนด์ SARU Space ค่ะสำหรับคอนเซปต์ของคีย์บอร์ดตัวนี้จะไม่ใช่ธีมอวกาศเหมือนที่ผ่านๆมาแล้วค่ะ เพราะอย่างชื่อรุ่นก็คิดว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากอุทยานแห่งชาติโยเซมิติที่อเมริกา หากเพื่อนๆเห็นภาพรวมการดีไซน์แล้วก็จะดูแบบเป็นความป่าๆหน่อย แล้วเราก็เลือกมาเป็นตัวสีเงินตัดด้วยสีขาวเขียวต่างๆ แล้วเขาก็ยังมีตัวสีดำให้เลือกด้วย โดยจะมาในไซส์ขนาดยอดนิยมค่ะก็คือ 75% มี knob มาให้ไว้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียง และถ้าสังเกตที่บริเวณด้านข้างก็ยังมีไฟ RGB เป็นแถบมาให้ขนาดใหญ่มากๆ ถ้าอยู่ในห้องมืดๆ แล้วมีไฟ RGB จากตัวคีย์บอร์ดเนี่ยโอ้โหทะลุตากันเลยทีเดียว ส่วนสเปคในด้านอื่นๆค่ะ รุ่นนี้ก็มีการเชื่อมต่อมาให้ครบเป็นแบบ tri-mode ทั้งเสียบสาย Type C Wireless 2.4 GHz แล้วก็บลูทูธด้วยความที่เป็นคีย์บอร์ดเคสอลูเนี่ยหลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องของการส่งสัญญาณต่างๆ แต่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์ก็พัฒนาเทคโนโลยีอะไรมาทำให้มันดีมากขึ้นเสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนของโครงสร้างด้านในค่ะจะเป็น gasket mount PC มีการตัด flex cut มาให้ แล้วก็มีการ mod โฟมมาให้ 3 ชั้นทำให้สัมผัส feeling ต่างๆที่เฟซลองเล่นมาเนี่ยมีความ flex เสียงค่อนข้างแน่นค่ะ แล้วก็ตัวสวิตช์ด้านในเป็นของแบรนด์ SARU Space เขาเลยนั่นก็คือตัว Luna Yellow ที่เป็น Linear Switch แล้วก็ยังมีตัว Galaxy Pink ที่เป็น Tactile Switch ให้เลือกด้วย นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะ Hot Swap ถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ทั้ง 3 pin 5 pin แบตเตอรี่ให้มากลางๆค่ะ 4,000 มิลลิแอมแล้วก็ยังมี driver เอาไว้ติดตั้งลงเครื่องเพื่อปรับ Key Mapping อะไรต่างๆ ได้เนาะโดยราคาของน้องค่ะอยู่ที่ 3,290 บาท แล้วก็ยังมีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย 1 ปีสำหรับใครที่ตั้งตารอรีวิวจากช่องเรานะคะ เดี๋ยวจะมีมาแน่นอนค่ะ ขอเวลาปั่นคลิปอีกสักนิดหนึ่งเพราะช่วงนี้เนี่ยคีย์บอร์ดออกใหม่เยอะมากจริงๆค่ะ อันดับที่ 6 Redragon K669 Ziggs แค่เห็นหน้าตาของน้องหลายๆคนก็โดนตกเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะมาในไซส์ที่มี numpad แต่ขนาดโคตรกระชับทุกคน และราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,290 บาทในรุ่นตัวปกตินะคะ ถ้าเกิดเราอัปเกรดเป็นรุ่น Ziggs Pro เนี่ย ก็จะได้เป็นโหมดไร้สายเพิ่มเข้ามาราคาอยู่ที่ 1,990 บาทค่ะโดยหลักในรุ่นนี้ค่อนข้างจะเน้นเรื่องของไซส์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงว่าราคาเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ตัว keycap มีการตกแต่งแบบสไตล์เรโทรมาให้แล้วเรียบร้อย แต่จากที่เฟซได้ลองใช้งานมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของโทนเสียงคีย์บอร์ด มันยังไม่ค่อยว้าวมากสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนสวิตช์ด้านในเนี่ยใส่มาเป็น Redragon Red Switch หากเบื่อๆอยากปรับ feeling ให้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยรุ่นนี้ก็รองรับ Hot Swap สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ทั้ง 3 pin แล้วก็ 5 pin เลยค่ะ ก็สำหรับ Redragon K669 6 เนี่ย Fresh มีคลิปรีวิวเต็มๆในช่องแล้วเรียบร้อยนะ สามารถไปดูคลิปเพิ่มเติมกันได้ ถ้าเกิดใครสนใจค่ะ สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วเฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิม อันดับที่ 5 Pulsar XBOARD QS ถ้าคุณอยากได้สไตล์แบบเกาหลีมินิมอลมินิใจ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ ดีไซน์ไม่ซ้ำแล้วก็ยังมีนวัตกรรมอื่นๆ ที่ทาง Pulsar ใส่มาให้ในคีย์บอร์ดตัวนี้ด้วย โดยตัวนี้เนี่ยมีเข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาเปิดตัวมาช็อกอยู่เหมือนกันอยู่ที่ 14,590 บาทค่ะ แล้วก็จะมีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย 1 ปีเนาะถามว่าราคาแรงไหม แรงมาก แต่ในเรื่องมุมมองการคุ้มค่าเนี่ย ถ้าเป็นสายจัดโต๊ะคอม อยากเน้นดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครก็คงจะซื้อเหมือนกันนะ ถ้ามาคุ้มค่าด้านสเปคเนี่ย ตอนนี้ก็จะมีรุ่นอื่นๆที่ตอบโจทย์มากกว่าอยู่ดีค่ะ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยสำหรับตัว Pulsar XBOARD QS ตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดเคสอลูค่ะ มีการตกแต่ง keycap มาแบบโทนมินิมอลก็คือ clean ขาวๆแบบนี้เลย บริเวณด้านบนจะมีแถบไฟ RGB มาให้แล้วก็ยังมี knob มาให้ด้วย หากเราพลิกมาที่ด้านใต้ตัวคีย์บอร์ดค่ะ โอ้โห มันเท่ซะเหลือเกิน คล้ายๆกับสไตล์เมาส์ของเขานะคะ ที่มีการเจาะรูด้านล่างมองเห็นเข้าไปถึงแผง PCB ด้านใน แต่ไม่รู้ว่าใช้ไปนานๆเนี่ยฝุ่นจะเข้าไปเยอะหรือเปล่านะคะ ส่วนไฮไลท์ปุ่มที่อยู่บริเวณข้างๆ knob ทั้ง 2 ปุ่มนี้ ที่ใส่มานี่ไม่ได้เน้นแค่เรื่องความเท่อย่างเดียว น้องยังเป็นปุ่ม Quick Switch สำหรับสลับการใช้งานคอม 2 เครื่องพร้อมกัน แล้วตัวนี้เนี่ยยังให้พอร์ต USB มาถึง 4 พอร์ตนะคะ ก็คือไว้เสียบเข้ากับคอมอีกเครื่องโน้ตบุ๊กอีกเครื่องได้แบบสบายๆ แล้วก็แอบไปส่องๆมาเหมือนเขาเนี่ยจะมี SoCD ด้วยเป็นแบบซอฟต์แวร์ฝังมาในตัวคีย์บอร์ดนั่นเอง แต่ว่าจะไม่ใช่ Magnetic Switch นะคะ ด้านในจะใช้เป็นตัว Kailh Box Ice Mint V2 เป็น Linear Switch น้ำหนักกดเบาๆค่ะ แล้วก็ยังสามารถ Hot Swap ได้ด้วย แล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถปรับผ่านเว็บแอปได้เลย ไฟเนี่ยให้มาถึง 44 โหมด น่าจะเยอะสุดเท่าที่เฟซได้ลองเล่นมาแล้ว ก็ถ้าเกิดใครอยากลองคีย์บอร์ดจาก Pulsar ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วค่ะ รวมไปถึงว่าตอนนี้ Pulsar มีออกคีย์บอร์ด Magnetic มาแล้วด้วย แต่อาจจะเข้าอีกทีต้นปีหน้าเลยยังไงก็มารอติดตามรุ่นใหม่ๆไปพร้อมกันนะคะ อันดับที่ 4 Weikav STARS80 สำหรับคีย์บอร์ดเคสอลูตัวนี้ เอาจริงเห็นแวบแรกตกเพชรเต็มๆเลยนะ เพราะการดีไซน์มันดูพรีเมียมมาก แล้วบริเวณขอบ 2 ด้านของตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ย เฮ้ยเขามีเหมือนแบบฝังเพชรคริสตัลอะไรประมาณนั้น ยิ่งทำให้มันดูแบบ luxury มากขึ้นนะคะ โคตรสายติด glam เลยทุกคนรุ่นเนี้ย ส่วนตัวมองว่าตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นคีย์บอร์ดเคสอลูงบราคาประมาณ 3,000 นิด ๆ ที่จะมาสู้อย่าง Rainy 75 Brick 75 หรือว่าอย่าง Evo 80 ได้เลย โดยราคาเริ่มต้นของน้องค่ะอยู่ที่ 3,590 บาท จนถึง 3,990 บาท มีรับประกันให้ 1 ปีนะ โดยสเปคของตัวคีย์บอร์ดค่ะจะมาในไซส์ 80% รองรับการใช้งานไร้สาย Type C Wireless 2.4 GHz แล้วก็บลูทูธโครงสร้างด้านในมาแบบ Leaf Spring Gasket โดยจะมีขาทองแดงที่ทำหน้าที่เหมือนสปริง เอามาช่วยรองรับความ flexible แล้วก็ตัวเพจจะเป็นแบบ FR4 PCB บาง 1.2 มิล แล้วก็ตัด flex cut มาให้ทั้งคู่ ความเวอร์ของสเปคยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะแบตเตอรี่เขาใส่มาให้ถึง 8,000 มิลลิแอมเยอะมากๆทุกคน แล้วก็ยังมีโปรแกรมรองรับผ่าน web app พวก QMK VIA ไม่ต้องติดตั้งลงเครื่อง แล้วก็ยังสามารถใช้งานกับ Mac OS Windows ก็ยังสามารถใช้งานได้ด้วย ถ้าหากใครโดนตกเจ้า Star 80 เหมือนกับ Face นะคะ สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วที่ร้าน Big Penguin นะ ส่วนรีวิวอาจจะมาในช่วงต้นเดือนหน้าค่ะทุกคน อันดับที่ 3 EPOMAKER RT80 เรามาเอาใจสายคลั่งรักคีย์บอร์ดมีจอกันบ้างค่ะ ตั้งแต่ปลายปี 2024 มานี้เนี่ย เฮ้ยคีย์บอร์ดมีจอใส่ไฟจิ๊บมันก็คงดูธรรมดาเกินไปใช่ไหมคะ EPOMAKER ก็เลยจัดมาให้ 2 จอกับมินิทีวีแบบถอดได้ แล้วก็ยังสามารถใส่ไฟจิ๊บไว้ดูเวลาสถานะแบตได้ตามปกติค่ะ แล้วก็ยังมีจอ touch screen 1.54 นิ้วตรงนี้ ที่เอาไว้ใส่ฟังก์ชันเป็นปุ่มต่างๆ ให้ถึง 4 คำสั่งเลย พวกการดีไซน์คิดว่าน่าจะหยิบเอารุ่นใหญ่อย่าง RT 100 มาต่อยอดนะคะ จะได้ความเรโทรอยู่ แล้วก็ตัดมาในไซส์ 75%ค่ะ โดยในไทยตอนนี้เนี่ยก็จะมีนำเข้ามาเรียบร้อยนะจากร้าน Big Penguin ราคาของเขาอยู่ที่ประมาณ 3,790 บาทเท่านั้น ถือว่าราคาดีเลย แล้วก็มีรับประกันศูนย์ไทยให้ 6 เดือนนะคะสำหรับสเปคอื่นๆค่ะ ตัวนี้มีการรองรับใช้งานไร้สายแบบ tri mode ใช้สวิตช์ด้านในเป็น EPOMAKER Wisteria Switch เป็น Linear Switch แรงต้านประมาณ 45 กรัมค่ะ ส่วนโครงสร้างด้านในเป็นแบบ Gasket เพจ PC ตัด flex cut มาให้แล้วก็ mod โฟมมาถึง 5 ชั้น ตัวแบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมแต่ว่ามันมีจอตั้ง 2 จอรวมไปถึงว่าใช้งานไร้สายอีกคิดว่าแบตน่าจะหมดไวนะคะสำหรับรุ่นนี้ ก็ถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวจากช่องเฟซนะ คอมเมนต์มาไว้ได้เลย ยังไม่ได้มีแผนรีวิวเร็วๆนี้หรอก survey ไว้ก่อน แต่คิดว่าเออดีไซน์มันน่าสนใจดีนะคะ หากใครอยากได้คีย์บอร์ดมี 2 จอแบบนี้ เอาไปลองเล่นแบบ Innovation เยอะๆ ก็ไปสั่งซื้อกันได้แล้วค่ะกับ EPOMAKER RT80 อันดับที่ 2 Evoworks Studio EVO80 มาเริ่มขยับ feeling ไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ หลายๆคนที่เน้นสาย custom ที่อยากจะแบบ pre-build พร้อมใช้เลย แต่ก็ยังได้โทนเสียงที่ดี สัมผัสโอเคมากๆขึ้นกว่านี้อีก รุ่นนี้ตอบโจทย์มากค่ะ เป็นคีย์บอร์ดไซส์ TKL ตัวงานเคสเนี่ยให้ feeling เหมือนพวกแบบ Rainy 75 Brick 75 แล้วก็ตอนนี้ที่มีวางจำหน่ายในไทยนะคะ มีให้เลือกถึง 6 สีเลยทุกคน ก็สำหรับ Evo 80 เนี่ย จริงๆ หลายๆ คนที่เล่นพวกแนว custom อะไรต่างๆ นะ Pre-build แบบที่แบบ Pre-build ที่คุณภาพดีๆ ก็น่าจะตั้งตารอรุ่นนี้กัน หลักๆ ก็จะเด่นเรื่องของโครงสร้างด้านในค่ะ ตัวคีย์บอร์ดเป็นแบบ Butterfly Leaf Spring ตัวเคสเขาสามารถถอดออกได้ง่ายๆ เป็นแบบ Ball Catch คล้ายๆกับ Chilkey ND75 หรือว่า Cycle 7 ประมาณนั้น หลักๆก็น่าจะได้เรื่องของ feeling การพิมพ์ที่มันน่าสนใจมากๆ แล้วก็ด้านในมีการ mod โฟมมาให้ 5 ชั้นค่ะ PC ตัด flex cut มาให้ ถือว่าเป็นคีย์บอร์ด Pre-built ที่ซื้อมาปุ๊บสามารถใช้งานฟินๆ เดิมๆ ได้เลยสำหรับใครที่อยากจะเน้นเรื่องของโทนเสียงเป็นหลักนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี plate ให้เลือก 2 แบบก็คือ PP กับ FR4 โดยตัว plate PP นะคะจะให้สัมผัสที่นุ่มแล้วก็เสียงทุ้มมากกว่า ส่วน FR4 จะมีความแข็งค่ะ แล้วก็จะเป็นโทนเสียงออก crack หรือว่าติดแหลมนั่นเอง ส่วนตัวสวิตช์ก็จะมีให้เลือก 2 แบบค่ะ เป็น linear ทั้งคู่เลย นั่นก็คือ Keygeek Oat น้ำหนักการกดค่อนข้างน้อยค่ะ 36 กรัม ถ้าจับคู่กับเพจ PP ค่ะ จะได้โทนเสียงที่creamy ออกโทนต๊อก แต่เฟซว่าอีกหนึ่งตัวก็น่าเล่น นั่นคือตัวสวิตช์ HMX Azure ที่แรงต้านเพิ่มขึ้นมาประมาณ 40 กรัมค่ะ แล้วยิ่งจับคู่กับเพจ FR4 นะ จะได้ความ crack ติดแหลมสะใจแน่นอน บอกเลยว่าสายพิมพ์งานน่าจะถูกใจเจ้าตัวนี้มากๆนะคะ Feeling เฟซให้คะแนนแบบ 9 เต็ม 10 ได้เลยนะ เผื่ออีกหนึ่งไว้แป๊กอะประมาณนั้น หากใครสนใจค่ะ สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วที่ร้าน keypro ในราคา 5,990 บาท มีรับประกันให้ด้วย 1 ปี ถ้าเทียบกับสเปคที่ได้มาถือว่าสมราคาและก็ไม่แพงเกินไป ตอนนี้ก็ไปสั่งซื้อกันได้แล้วนะคะ อันดับที่ 1 Constance TKL เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เฟซอยากจะนำเสนอให้กับทุกคนมาก ๆ ค่ะ ตัวนี้อาจจะเป็น group buy เนาะ แล้วก็ยังเป็น custom ตัวแรกจาก Aiglatson Studio ด้วยค่ะ เป็นสตูดิโอไทยแท้ ๆ นะทุกคน แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักมาก ๆ บางคนอาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตาใน PPT Fan ไพก้าหรือว่าตัวแผ่นรองเมาส์ Cyconite Desk Mat ที่เฟซเอามาประกอบคลิปบ่อยจริง ๆ ก็สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้แม้ว่าดีไซน์ของน้องอาจจะดูแบบเรียบๆ ไม่อะไรมากนะคะ แต่บางคนที่เป็นสายแบบ old money อ่ะน่าจะชอบกัน ดูหรูดูแพง ไม่ต้องมีลูกเล่นอะไรเยอะมาก แต่แฝงไปด้วยดีไซน์ที่ชวนหลงใหลนะทุกคน หลักๆเฟซว่าที่น่าสนใจก็จะมีตัว weight ของเขานะคะลายอื่นๆก็ดูดีนะ แต่ส่วนตัวเฟซชอบเหมือนแบบลายหินอ่อนตัว Stone Patina ที่จะเน้นเป็นโทนแบบน้ำตาลเทาๆหน่อย หรืออย่าง Phoenix Patina จะดูเหมือนแบบลายหินธรรมชาตินะทุกคน คือไม่ค่อยเห็นในคีย์บอร์ด custom ทำงานวัสดุงานสีแบบนี้สักเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าตัวแผ่น weight ด้านหลังเขาสวยมากๆ นอกจากนี้ค่ะเพื่อนๆก็ยังสามารถเลือกสีเคสได้มากถึง 7 สี อันนี้แล้วแต่ความ mix and match ตัว keycap ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ น้องสีม่วงก็ค่อนข้างสวยมากนะ เท่าที่เฟซลองดูมา แล้วก็ในส่วนของ feeling การพิมพ์ด้านในค่ะ โครงสร้างเขาจะเป็นแบบ split plate top mount โดยจะแบ่งเพจออกเป็น 2 ส่วน ฝั่งขวาก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งโซนพิมพ์ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะทำให้โทนเสียงเนี่ยจะมีความ crack สูงมากขึ้น แล้วก็ยังดีไซน์จุดไขน็อตต่างๆ มาให้แบบสมมาตรเพื่อ feeling การพิมพ์ที่มั่นคงสม่ำเสมอกันทั้งคีย์บอร์ดค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีdetail อีกหลาย ๆ จุดรอบเคสนะ อย่างเช่นบริเวณขอบมุมด้านข้างก็จะตัดโค้งให้ดูมีลูกเล่นกับแสงเงา แล้วก็มีlayout ให้เลือก 2 แบบก็คือ WK และ WKL ที่มาจาก Windows Key และ Windows Keyless บอกเลยว่าสาย custom ชอบ 2 Layout นี้กันมาก ๆ นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถไปร่วม group buy กันได้แล้ว โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ โดยในเซตเนี่ยจะไม่มี keycap สวิตช์แล้วก็แผง PCB นะคะ ต้องซื้อแยกต่างหาก ยังไงเดี๋ยวเพชรจะแปะพิกัดทั้งหมดไปให้ใต้คลิป และ group buy ค่ะจะเปิดถึงวันที่ 11 เดือน 11 นี้เท่านั้น อยากจะบอกเพื่อนๆว่าจริงๆการจะทำคีย์บอร์ดสักตัวหนึ่งออกมาเนี่ยมันยากมากแล้วก็หลากหลายองค์ประกอบจริงๆนะคะ หากใครอยากสนับสนุนงานคนไทยก็ไปร่วม group buy กันได้เลยเฟซแปะพิกัดไว้ให้เรียบร้อยเนาะ และนี่ก็จะเป็นคีย์บอร์ดทั้งหมดที่เฟซเอามาแนะนำกันในเดือนตุลาคมทั้งหมด 7 รุ่นค่ะ เรียกได้ว่าดีไซน์สวยหมด ไม่มีอันไหนไม่สวยบอกแค่นี้ หากใครสนใจชอบรุ่นไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย